เฌอเบ็ทพาเนี่ย สวัสดีค่ะ SHERBET FUNNY นะคะ
วันนี้นะคะเราจะไปล่าสัตว์ อี พี สองนะคะ ตอนนี้เราก็ได้สัตว์จำนวนหนึ่งแล้ว แต่เยอะไหมกี่ตัวแล้ว
หลอม
สามตัวหอยทากสามตัว แล้วก็ตะเข็บหนึ่งตัว
ไม่หอยทากหนึ่งตัว
หอยทากสองตัว
ได้สองตัว
แล้วก็ตะเข็บหนึ่งตัวไป เราไปหาอีก แล้วเราก็จะเอามันไป
พี่แม่หนูเจอ
สู่ธรรมชาติของมันนะคะ
เมื่อกี้หนูเจอหอยทาก
แต่มันมีหอยทากออกมาเยอะเลยนะเอาเหรียญเมื่อกี้
หอยทาก
ไหนแม่อุดู
เฮ้ยมันติดกัน
ไหน
เนี่ย
อ๋อ นี่นี่ออมเล็ตนี่
มันมีหลาย
หอยทากตัวที่สามตัวที่สี่
เฮ้ยมา มา
มันอยู่กันเป็นคู่ออมเล็ตนั่งจนตุดก้นเปียกอะดิเมื่อกี้ใช่ป่ะ
ไม่เปียก
โอ้แม่อุ้มไม่เห็นจริงๆ
เอาก้นมาเปียก
เดี๋ยวออมเล็ตอย่าเพิ่งจับนะอันนี้จับไปเลยลูกจับไปเลย
ก้นพี่ไม่เปียก
เดี๋ยวจะให้เฌอเบ็ทจับหนึ่งตัว มาเฌอเบ็ทบอกว่ากล้าจับ มาเร็ว มาเฌอเบ็ทมาจับให้ดูหน่อย
พิษอ่ะ
ไม่ใช้มือเลยลูกเฌอเบ็ท เฌอเบ็ทใช้มือเลยลูก
ไม่หนูต้องกลัว
อ่าเฌอเบ็ทมา
เฮ้ยเฮ้ยมา
อุ้ยออมเล็ตอันนี้เขาเรียกว่าหอยอะไร
ฮะ
หอยอะไรอันเนี้ย
ก็หอยทากเนี่ยมี
พี่แม่เอา
หอยทาก
สองแบบ
พี่แม่เก็บให้หน่อยพี่แม่เก็บหอยอันนี้ให้หน่อย
เอาเหรอ เธอไม่กล้าใช่ไหม ตัวนี้ไม่น่ากลัวสุด
ตัวนี้ไม่น่ากลัวสุด
เออเธอเธอเฌอเบ็ทจะเอาตัวไหน
เออเร็วๆจับจับจับตรงตูดได้เลย
เอาไง อ่ะเอาไง
เอาตัวไหนเร็วตัวนี้มันจะไปแล้ว
เร็วๆเฌอเบ็ทเอาเร็วๆเอาเร็วลูก
ตัวไหนตัวนี้เนาะ
เอาตัวไหน
ตัวนี้ตายยังดูก่อน
ไม่ตายลูกมันเพิ่งมา
ยังไม่ตาย แล้วถุยน้ำลายอ่ะ
เฮ้ยมัน
โอ้
เอาเร็วๆเฌอเบ็ท เฌอเบ็ทบอกว่าจะจับหอยทากบอกไม่กลัวไม่กลัวนะคะ
กลัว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 
อาจับค่ะ จับได้
มันมีพิษไหมอ่ะ
ไม่มีค่ะ พี่อมเล็ตยังจับเลยค่ะ
เฮ้ย
อะไร
ไม่ใส่ถุงมือมันก็ไม่ได้เป็นอะไรด้วยไง
มาเร็วๆลูก ให้น้องจับให้น้องจับลูก
หนูไม่กล้าหนูไม่กล้า
เอาสรุปกล้าหรือไม่กล้า
ไม่กล้า
โอ้ยอะไรอ่ะเฌอเบ็ทอ่ะ
จริงๆอ่ะพี่จับมือเปล่าได้เลยนะ
เอาเล็ต เออพี่อมเล็ตเก่ง
เอ่ออะไรนะอะไรนะอะไรนะ
อะไรอ่ะ
จะเก็บ
กิ้งกือพี่ยังทำได้เลยกิ้งกือลูกจับเป็นจับแบบไม่ได้ใส่ถุงมือเลยนะมา
พี่แม่ พี่เบ็ด ไปไปจับตะเข็บบ้าน
อ่ะ นี่นี่หอยตัวเล็กออมเล็ต นี่หอยตัวเล็ก
พี่แม่จับหอยเธอได้ไหม
หอยตัวนี้น่ารัก
เฮ้ยตัวนี้ก็มี
เอาออมเล็ตจับตัวนี้ก่อนลูก
พี่แม่จับให้หน่อย
ตัวนี้ตายแล้ว
จับตัวนี้ก่อน
เอา เฮ้อเออ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหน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 
อุ้ย
เราไปหาตัวอื่นบ้างไหมหอยทากเยอะนะ
นี่ลูกหาตัวนี้เร็ว เนี่ยลูกมาหยิบตัวนี้ที อ้าวนี่นี่ตัวนี้เนี่ยลูก
ลบ
นี่แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
แม่อูจริงๆอ่ะมีตัวจิ๋วเท่านี้
เนี่ยออมเล็ตเห็นไหมสองตัวที่แม่อูให้ดูเมื่อกี้
เห็นเห็นเห็นมันอยู่ใต้นี้ปะ
เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วนู่นนู่นมันอยู่เต็มท่านั้นอ่ะ
อุ้ยอยู่ตรงนี้ก็มี
อ่ะ ใช่ อ่ะเอาเน็ตเฌอเบ็ทเอานี่ไปเก็บให้แม่อูหน่อยในบ้าน
เอาถ้วยไหมเฌอเบ็ทเอาถ้วยไหม
อ่ะอู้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 
เอ้ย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 ดู
ไหนดูแม่อูดู
อุ้ยเด็กจ้า
อ๋อ โอเค
พี่ไปไปหาตะเข็บกันว่าเด็ก
นี่ตัวหนึ่งตรงผ้าลูก เห็นไหมเนี่ยตรงผ้าเนี่ย
พอแล้วเยอะไปแล้ว
หยิบมาเลยลูกแล้วเราไปปล่อยข้างในดีกว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยเขาโดน เหยียบแน่นอน
เฮ้ยน่าปีนมันจะปีนน่ะ
ไหน
นี่
ตัวเนี้ยมันจะปีน
จะปีนหรอกลูก
มันมันจะอันนี้หรือเปล่าถ้ามันปีนอะ หัวมันดำถ้าหัวดำแปลว่ามันจะเปลี่ยนเปลือกไหมอุ
จริงเหรอ หมดยังลูกนี่นี่มีหอยตรงนี้ด้วย อุ้ยเต็มเลยออมเล็ตนู่นด้วย
โอ้โหแม่อูมันเต็มไหม
โอ้ยแต่มันมีลิ้นดูดิทุกคนดู
มีหมึกกรุบด้วย แม่อูมีหมึก
เหมือนเหมือนไหมเหมือนหมึกกรุบไหม
นี่ดูข้างบนเนี่ยหมึกกรุบมี
ไหน
<laughs> ให้มันกิน
อ๋อมันอยู่กับตรงหมึกหมึกกรุบด้วยออมเล็ต
ใช่
เนี่ยเห็นปะ
อุ้ย
มาออมเล็ตพอยัง
มาจัดนะคะเบล
ไปหาตะเข็บบ้านพี่เม็ด หาตะเข็บบ้าน
เฮ้ยออมเล็ตออมเล็ตมาดูตรงนี้แล้ว เต็มเลยลูก นี่
หอยทาก
ทำไมลูกไม่เก็บตัวนี้ที่แม่อูบอกให้เก็บอ่ะนี่มีตัวนี้ด้วย
เยอะแล้วแม่อู
ตัวนี้ตัวใหญ่พอแล้วเหรอ
ตรงเนี้ยมันก็อยู่ตรงต้นไม้มันปลอดภัยแล้ว
อ๋อมันปลอดภัยแล้วเหรอนั้นเราก็จะเอา สัตว์ทั้งหลายตรงนี้หอยทากทั้งหลายตรงนี้ไปทำอะไร
ไปหาตะเข็บไปหาตะเข็บ
ไปปล่อย
ตะเข็บ
ไปปล่อยเราไปหาเพิ่มไหมข้างใน
ไปหาตะเข็บไปหาตะเข็บ
ตะเข็บอ่ะ
ตะเข็บ
นี่แม่อูโซนนั้นเลยโซนดอกไม้ม่วง
อุ้ยออมเล็ตจะไปทางนั้นอีกเหรอออมเล็ตไม่กลัวเหรอ
โซนดอกไม้ม่วง
กลัวลื่น ไม่กลัวเหรอออมเล็ต เวลาทางมีให้เดินต้องเดินตรงทางนะลูกนะ
เนี่ยมันลื่นตัวนั้นแล้วลูกก็ลื่นไปอีกตรงนั้นนั่นไง
เออ
รอยเท้าลูกอันนี้
เออรอยเท้าลูกอันนี้ลูกก็ไปเดินโดนอันนี้ใช่ไหม
โซนนี้
อืมตรงหว่างขาใช่ไหม ไม่เป็นไรนะลูกนะมันคือประสบการณ์ทีหลังก็ต้องระวังให้มากกว่านี้ เห็นไหมยังเจ็บอยู่ไหม หืม ออมเล็ต เจ็บอยู่เหรออดทนเอานะ
นี่โซนนี้มีแบบเยอะๆเลย โซนนั้นอะเยอะสุดแล้ว
เวลาฝนตกนะคะสัตว์พวกนี้นะคะเขาจะออกมา
นี่ไงตะขาบมาแล้วตรงเนี้ยตะขาบ
ตะเข็บลูก
ตะเข็บตะเข็บ
เก็บเยอะมากเลยตรงเนี้ย
อืมลูกกล้าจับเหรอ
นั่นไงตะเข็บอีกแล้ว
เยอะอ่ะน่ากลัวนะลูก อืม
อ๋อตะเข็บมันน่า
เห็นไหม
โอ้ยแต่หนูจะมีอันนี้จะมี
อากาศมัน
ลูกกับตังเคยมาหยิบตะเข็บ
อากาศสดชื่นนะมันก็จะออกมาแบบนี้นะทุกคน
อุ้ย มามาลูกกับตังๆอ่ะชอบมาหยิบตะเข็บกัน
จริงเหรอเพราะอะไรอ่ะ เพราะอะไรอ่ะลูก
นี่ด้วยพี่เป็นนี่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 
โอ้คนนี้สั่งอย่างเดียวเลยไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
นี่ นี่ไงนี่
เห็นไหมสั่งอย่างเดียวเลย
จะอยู่เป็นนี่พี่เป็น
เยอะเยอะ ตรงนั้นมันอยู่ในรูที่ไม่เอา
พี่เป็นนู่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 นมันจะอยู่ในรู
มันลึก
ตอนนี้ด้วย
อาจจะเอ๋ตัวเอง
แล้วถ้าเพื่อนเพื่อนเอ้ยแล้วถ้าเพื่อนเพื่อนเขาถามว่าออมเล็ตกับเฌอเบ็ทมาเก็บสัตว์พวกนี้ไปทำอะไร
ไปปล่อย
ไปปล่อยก็ไหนออมเล็ตบอกว่ามาอยู่ที่ต้นไม้ใต้ต้นไม้มันก็ดีอยู่แล้วไงลูก
เปิด พี่เป็นตัวนี้ด้วย
อ่าแล้วลูกจะเก็บไปทำไมอ่ะ เขาเรียกว่าทำอะไรอ่ะ
ตรงนั้นมันอยู่ตรงหินไง
อ๋อ นี่นะคะ ข้ออ้างของเขาไปเรื่อยเปื่อย
อืม
โอเค แล้วแต่ออมเล็ตเจอหอยทาก
โอ้ย
อืมพลาดเยอะเลยอ่ะ
อุ้ยหอยทากเยอะมากเลย นี่ทุกคนดู
มาอุระวังเหยียบนะ
นี่ทุกคนดูหอยทาก
พี่เกียร์มาเกือบ อันนั้น
แล้วถ้าเกิดฝนไม่ตกมันออกมาไหมออมเล็ต
ไม่ออก
ไม่ออกเพราะอะไรรู้ไหม
พี่แม่ตัวเล็กพี่แม่ตัวเล็ก
มันจะอยู่ในรู
พี่แม่ตัวเล็ก
อืม ไปเราไปปล่อยกันดีกว่า เราจะไปปล่อยสัตว์นะ เพราะว่าจะได้ช่วยให้ออมเล็ตนะคะ ไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่ทุกข์ทรมาน
โอ้ไม่ปล่อยแล้วพี่หยิบโอเค
ขอปล่อย
ตรงนี้ก็มี
เดี๋ยวแม่อูต้องพาออมเล็ตนะคะ ไปทำบุญบ้าง
มาจะมีพี่เดินมาจะมีพี่เดินเนาะ
ช่วงนี้ เฮ้ย แม่อูว่า เอาตรงนั้นเลยเหรอออมเล็ต
ได้
จริงเหรอ
มาจะมีพี่เดินนะพี่เวท
เห็นป่ะข้างในยังมีคนหูห่อคนแม่อุ้ยเห็นห่อขนมไหมมันยังกินเลย
ไหน อาออมเล็ตกองมาเลย เออเออแม่อูเห็นอยู่ ออมเล็ตกองเลย
อาจจะเอ้ยตัวเอง มันไม่ยอมออก
อุ้ยมาละเดียบ มาละ
ไม้เหยียบอะไร อ๋อ หอยทาก
ปล่อยไปตรงนี้ก็ได้
เอาไปทิ้งดีกว่าลูก
อุ้ยเอาแก้วด้วยพี่เมย์
เดี๋ยวเขาหาว่า นี่นะคะ กองเต็มเลยนะคะ
มันไม่ยอมออก
ให้มันอยู่ในตรงนี้
มันไม่ยอมออก
เคาะมันเดี๋ยวลูก เคาะไม่ได้เหรอ อืม
มาเฮีย
เออเออไม่เหยียบไม่เหยียบค่ะไม่เหยียบ
เกือบแล้วนะทำไม
เออ ระวังพี่ออมเล็ตเถอะนี่พี่ออมเล็ตจะเหยียบนะ ไม่เป็นไร โอเคเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็
อย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเฌอเบ็ทฟันนี่นะคะบ๊ายบาย
วันนี้จับสัตว์สักตัวยังคะ
พี่โอเบน เอานะคนป๋า
ไม่เป็นไร
ทำไมเก็บไว้อีกเหรอ
ไม่เอามันสกปรกแล้ว
เอาไปล้างไง
ไม่เอาแล้วลูก อะไรที่มันเก่าแล้วก็คือทิ้งไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะ อย่าไปใกล้ขยะค่ะลูกทุกคน ไปเร็วลูกปะ กลับบ้านกันดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย หายเจ็บยัง
มือมือมือเปียกนะ
เออเดี๋ยวค่อยไปล้างกัน
เหงื่อ
บ๊ายบายค่ะ